สวัสดีครับผมตอนนี้กลับมาในช่อง Talin กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ในเกม Ranger นะครับกับ ไอ ดี สี่ผมนะ วันนี้ผมก็จะมาทดสอบไคลอสนะครับในด่านยากนะสำหรับ ไอ ดี ที่เพิ่งสร้างได้นะครับประมาณเอ้ยเพิ่งเล่นได้ประมาณหนึ่งเดือนนะ ตัวมันค่อนข้างเก่งสำหรับผมเลยนะครับไคลอสเนี่ยเพราะว่ามันเก่งในหอกับเก่งในด่านมากนะขนาดไม่ใส่อัปเกรดธาตุยังแรงนะครับ แล้วมันก็ผลักได้แม่นมากนะอ่ะตอนนี้ผมอยู่ด่านหนึ่งร้อยสองนะครับผมก็จะมา ลองผ่านด้วยนะมันมันจะมีด่านหนึ่งก็คือด่านหนึ่งร้อยห้านะครับที่คนติดกันเยอะๆนะผมไม่รู้ว่ามันจะผ่านได้ไหมครับแต่ปกติ มันก็ผ่านได้ตลอดมานะอ่ะเดี๋ยวผมจะไม่ใช้ทีมตำนานนะครับเพราะว่าจะใช้ในด่านหนึ่งร้อยห้านะครับ คือทีมผมมันไม่ได้มี damage เวอร์วังนะครับเพราะว่าไม่ได้มีอัปเกรดธาตุนะแต่ มันจะมีปัญหาอยู่ตรงนึงก็คือมันยื้อนานเกินไปหน่อยนะครับจนกว่า ถ้าเราเล่นด่านผ่านไปเรื่อยนะครับมันจะติดด่านไม่กี่ด่านนะซึ่งด่านหนึ่งร้อยห้านี่ก็เป็นด่านที่คนติดเยอะนะ ทีมผมก็ไม่ค่อยได้มี damage นะครับเลยต้องใช้วิธีการยื้อจนกว่าจะปล่อยไคลอสออกมาเยอะๆแล้วก็ปล่อยเจสสิก้าเนโครเมนเซอร์นะครับออกมาเยอะๆนะครับเพื่อในการ อ่าผลักศัตรูนะ อันนี้ก็ได้อยู่ปัญหาของผมทีมผมตอนนี้คือติดไอ้ตัวหมีนะครับหมีขี่จักรยานเนี่ยนะกับไอ้ตัว ขี่เครื่องบินกระดาษนะมันอาจจะติดนานหน่อย เพราะว่าตัวมันค่อนข้างเก่งนะครับ เห็นไหมมันจะยื้อนานหน่อยนะแต่ ถ้าปล่อยมาได้เยอะๆแล้วเราจะชนะได้นะครับ มาดูกันว่าผมจะยื้อด่านหนึ่งร้อยห้าได้ไหม ก็ค่อยๆตอดป้อมไปทีละนิดนะ ยื้อให้นานที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ คือผมไม่คาดหวังจะ damage ทีมผมไปแล้วทีมผมมันไม่ค่อยมี damage นะครับ จะพึ่งจาก อ่า damage สะสมมา ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเห็นไหม damage ไอตัว หมีมันเตะลึกมากนะครับโดนเล็มเมื่อกี้ตายเลยนะ นี่ขนาดเล็มมันยืนอยู่ห่างมากๆนะครับมันเตะข้ามมาโดนเล็มนะครับตายเลยนะ ต้องพยายามให้ตัวหลังยืนให้นานที่สุดนะครับ แล้วก็ให้ตัวหน้าให้มีอย่างน้อยก็มีแบบตัวแบบเฮือกสุดท้ายมายืนไว้ก่อนนะจะได้ไม่โดนตัวหลังนะครับ อ่านี่ผ่านนะ ต่อไปด่านร้อยสามนะครับ ก็ใช้เพื่อนนะว่า ทีมเรามันไม่ไหวอยู่แล้วนะเพราะว่ามันโอ้โหเพื่อนนี่หนักกว่าเดิมอีกหนักกว่าทีมผมแล้วนะ จะได้อยู่นะ ไอตัวไคลอสเนี่ยในเดือนนี้มันค่อนข้างที่เก่งเลยนะมันผลักแม่นนะครับ เห็นไหมตัวทีมผมจะมีปัญหาตรงไอ้ตัวหมีนี่นะ หมีมันค่อนข้างเลือดเยอะนะครับแล้วก็เตะแรงนะ แต่มันไม่ค่อยออก skill นะครับมัน skill มันจะเป็น skill buff นะ อ่าได้อยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวผมค่อยหาจังหวะ cap เอารูปปกตอนให้ไคลอน buff นะ อ่าได้ละ ได้อยู่นะ มันยื้อได้อยู่นะครับ ถ้าปล่อยให้ยื้อได้นานนะ พยายามให้ buff อมตะไม่หลุดนะครับ ถ้า buff อมตะหลุดเรามีโอกาสแพ้สูงนะ มันจะยื้อได้แป๊บเดียวนะครับ ไอตัวมูลทหารเสือเนี่ยมันจะยื้อให้ได้แป๊บเดียวนะ แล้ว damage มันจะโดนตัวข้างหลังหมดเลยนะทำให้ตัวข้างหลังเราตายหมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็ได้อยู่ อ่า เราดันกลับได้แล้วนะ ไปอยู่นะไปอยู่ อืม ยื้อนานเอ้ยผมสงสัยมาแล้วนะ ผมไม่ได้มี skill ก๊อปเพื่อนนะ มันลอยลงมาจากไหนอะ ตัวไหนมันก๊อปเพื่อนนะ อ๋อไครอส นึกจำได้ละไครอสมันก๊อปเพื่อนได้นี่หว่า จำจำ skill ไม่ค่อยได้นะ ไม่ได้อ่าน skill นะครับ อ่านแต่แบบ skill พื้นฐานนะ ไม่ได้อ่านแบบ skill แฝงนะ อ่า ผ่านด่านนี้ร้อยสี่นะร้อยสี่นี่จะด่านจะชิดมากๆนะครับ ส่วนด่านห้านี่ชิดสุดๆ อ่ะชิดมากนะ ก็ระวังตรงนี้ด้วย โอ้โห แล้วผมเผลอจัดทีมไอทีหลักเป็น ตัวบินด้วยนะ อันนี้ต้องยื้อหน่อย ไอ้ไครอสมัน buff วิ่งไวนะครับ ไม่ได้ buff อมตะนะ เอ้ย buff อมตะอยู่ เรียบร้อยโดน ก๊อปนะ โดนในตัว ไอติมก๊อปทีมตัวเองทีมเราไปนะ แต่ได้อยู่นะ ไม่ได้อยู่ได้อยู่ ไอตัวไมกี้มันเตะแล้วมันรวบมาได้นะครับ แต่ ตรงนี้ต้องห้ามให้ buff หลุดเด็ดขาดนะครับ buff หลุดคือแพ้นะ อันนี้เริ่มหลุดละเออ ถ้าหลุดเนี่ยไอตัว ถือ ไอตัวเป็ดเนี่ยมันจะตีโดนตัวหลังนะครับ skill มันลึกมากนะ เห็นอย่างนี้มันลึกมากนะครับ อ่ายื้อได้อยู่นะ ยื้อได้อยู่ยื้อได้อยู่ ถ้าด่านร้อยสี่เราแพ้แปลว่าด่านร้อยห้าเรายังไม่มีสิทธิ์ชนะเลยนะ ดูแบบไม่มีเชิงที่ชนะเลยนะครับ เพราะว่าด่านมันโหดมากนะ มันไม่ใกล้ขนาด มันไม่ได้ใกล้เท่าด่านนี้นะครับ แต่มันตีแรงกว่าด่านนี้เยอะนะครับ ถึกก็เยอะด้วย มีโอกาสที่เราจะแพ้นะครับ โดนเมื่อกี้เห็นตัวฟรีเลนโดน skill นะ skill มันลึกนะครับ ต้องหาตัวใบนะ แต่ทีมผมเหมือนจะยังไม่มีตัวใบนะ ก็เลยอาจจะ แย่หน่อย อยากได้มาชิลอยู่นะครับ แต่เปิดไม่ได้นะ ดวงไม่ดีนะครับ โอ้ตายแล้วตายแล้วเหมือนเริ่มเริ่มตายแล้วนะ เริ่มมีการตายนะครับอ่าเราสากันได้เรียบร้อยแล้ว ถ้าหากเราชนะในทันทีไม่ได้นะครับเราต้องยื้อจนกว่าจะ มันจะได้ฟ้าผ่านะไอตัว power up นะครับมัน damage คูณสามนะถ้ามันผ่าฝั่งเรานะครับแต่ถ้ามันผ่าฝั่งตรงข้ามก็คือฝั่งตรงข้ามได้ damage คูณสามนะครับตรงนี้ก็อันนี้มันได้ผ่าแล้วแต่มันโดนผ่าตรงข้ามนะ ต้องให้ ถ้ามันผ่าโดนหลายๆตัวนะครับฝั่งเราเราก็จะชนะได้นะครับ damage มันจะเพิ่มขึ้นคูณสามเลยนะ แต่มันผ่าโดนแต่ฝั่งตรงข้ามเลยเนี่ย อ่าชนะละในที่สุด มามาถึงด่านที่ คนติดกันเยอะๆนะครับร้อยห้านะ มาดูกันว่าผมจะผ่านได้ไหม ร้อยห้านี่คือด่านปราบเซียนนะครับสำหรับ ไอดีใหม่นะ ดูกัน อ่ะผมกดกดอมตะทันนะ skill โดนอยู่นะ ทาง skill โดนอยู่นะ แต่ก็ไม่ไหวนะครับเห็นไหม ด่านปราบเซียนเลยนะ ก็ค่อยไปหาทางผ่านแล้วกันก็ คลิปนี้ก็มาโชว์ไลออสผ่านด่านนะแต่ไม่รู้มันจะผ่านด่านยากได้ไหมนะตอนนี้ เออเดี๋ยวลองสักหน่อยแล้วกัน ผมใช้ตำนานด่วน เผื่อผ่านนะ ถ้าเรากดอมตะเร็วเกินเราไอตัวคนบนตำนานจะไม่โดนนะครับคนเพื่อนที่เราปล่อยมาจะไม่โดน โล่นะก็อย่ารีบปล่อยเกินนะครับ ไม่เหมือนจะไหวหรือเปล่า ไม่ไหวนะ ไคลอสบัฟแตกนะครับโดนก๊อปไปได้ไหม มันไม่ได้ก๊อปไปเลยมันเอาไปเลย ถ้าก๊อปก็คือมันปล่อยซะมันก็จะตายใช่ไหมแต่อันนี้มันคือมันเอาตัวละครเราไปเลยนะ skill มันค่อนข้างโกงเลย ไม่มีตัวใบนะฝั่งตรงข้ามมาได้ buff ทับกันนะ มี stun อยู่ เฮ้ยได้อยู่เฮ้ยชนะ จี ผมชนะละ อ่าด่านปราบเซียนเราผ่านมาได้แล้วนะทีนี้ก็ไปกังวลที่ด่านร้อยสิบเก้าแทนนะครับ ด่านร้อยสิบเก้าก็เป็นด่านในด่านหนึ่งที่ปราบเซียนนะถ้าผ่านร้อยห้ามาได้ด่านอื่นก็จะเริ่มง่ายขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่ก็ใกล้นะแต่ไม่ไม่ได้น่ากลัวเท่าด่านเมื่อกี้นะครับ ได้อยู่นะ ไคลอสมันเก่งนะครับมันแร่มันน้อยนะแล้วมันก็ผลักแม่นด้วยนะครับก็เลยทำให้ ตัวเป็นตัวพื้นฐานนะครับมี skill แบบพื้นฐานเอามา sup เพื่อเพื่อนนะ damage ก็มีนิดหน่อย หลักๆก็ได้อยู่นะครับ ตัวมันเก่งอยู่นะ ในเดือนนี้นะ แต่ข้ามเดือนไปผมไม่รู้ว่ามันจะยัง stun แม่นเหมือนเดิมไหมไม่ใช่ stun ดิ มันจะยังผลักแม่นเหมือนเดิมไหมนะ อ่าทำไมทีมแตกเนี่ย หนีมันผลักโดนนะ เรียบร้อย แพ้นะเดี๋ยว ร้อยหก ปกติร้อยหกมันจะไม่น่าติดนะ ปกตินะสำหรับผมนะครับไอดีอื่นก็เป็นอย่างนี้นะ แต่ไฟด่านนี้มันติดอ่ะอุ้ย อมตะไม่ทันนะ ต้องรีบปล่อยตัวผลักกับตัว stun นะ เดี๋ยวตัวต่อไปที่ผมจะปั้น max ใน ไอ ดี นี้ผมกำลังดูอยู่นะ ว่าจะเป็นตัวเฮือกสุดท้ายหรือว่าเก็บไปก่อนนะ ถ้าเปิดได้มาซิลผมก็จะปั้นมาซิลก่อนนะ แต่ถ้าเปิดไม่ได้ผมก็จะ อาจจะปั้นตัวเฮือกสุดท้ายก่อนนะ หรือไม่ก็รอไอตัว โคนี่คุณหนูนะครับเอามาปั้น max เอามาเล่นตัวบินนะ แต่ตอนนี้ก็หาตัวมาเล่นด่านก่อนนะครับ ไม่ได้เล่นตัวบินนะครับ ในตัวบินมันตัวบินไม่ได้ช่วยในด่านนะ เดี๋ยวชนะตานี้ เพราะเพื่อนมาช่วยนะไอ้พลังเพื่อนนะครับ มาช่วย เพื่อนในกิวนะครับจะมาช่วยเราทำให้เราชนะได้นะ ถ้าผมไม่มีเพื่อนในกิวนี่โอกาสชนะนี่น้อยลงเยอะเลยนะครับ ได้อยู่นะได้อยู่ แต่ตัวติดอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ที่ผมคิดว่าข้อเสียของไคลอสก็คือมันยืนไกลไปหน่อยนะ สังเกตที่ไมกี้กับไคลอสนะครับ ไคลอสมันค่อนข้างยืนไกลกว่าไมกี้นะครับ ถ้ามันยืนชิดกว่านี้นิดนึงน่าจะเก่งกว่านี้นะสำหรับผมนะครับ ทุกอย่างมัน perfect แล้วนะตัวนี้ติดแค่มันยืนไกลไปนิดเดียวนะครับ ส่วนมาซิลก็ไล่ skill ช้านะครับแค่นั้นเลยนะ ข้อเสีย ตัวมันจะเก่งก็เก่งนะครับ แต่มันก็ต้องมีข้อเสียนะ อย่างเมกุมินเนี่ย damage มันแรงนะครับ แต่มันไล่ skill แล้วมันติด stun นะ ไม่ใช่ stun ดิ ติดนอนนะครับ มันนอนแล้วก็ลุกกว่าจะลุกมามาตีต่อนะ อันนั้นก็คือข้อเสียอย่างนึงนะครับ แล้วกันนะ ทุกตัวมีข้อเสียของมันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอนิเมชันหรืออะไรต่างๆ แต่ความเก่งก็คือความเก่งนะ ตอนนี้โอ้โหเพื่อนมีแต่ตัวแท้งเลย โอ้โหส่งสามตัวแท้งไม่เลยนะ แต่เป็นสามตัวแท้งเก่งนะครับ เป็น กินทามะมีกินทามะมีแล้ว มีกินทามะแล้วก็มีอนุบิสนะครับ แล้วก็อควานะสามตัวแท้ง meta นะ แต่ตัว เอ่ออนุบิสเนี่ยค่อนข้างจะ drop ๆลงไปแล้วนะ แต่ตัวอื่นนี่เก่งหมดนะครับไอตัว กินทามะนี่ก็ค่อนข้าง stun แม่นนะ ส่วนอควานี่ก็ใบโหดนะครับ อ่าเห็นไหมเห็นสัญลักษณ์รูปพัดไหมครับนั่นก็คือมันใบนะ ค่อนข้างเก่งเลยนะ ตอนนี้ก็น่าจะชนะนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ ถ้าแบบไม่แบบไอตัว ไอทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันสร้างปาฏิหาริย์นะแบบเตะทีเดียวแบบตายทั้งแถบเนี่ย อันนั้นคือสร้างปาฏิหาริย์นะครับ ผมก็จะแพ้นะ แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นปาฏิหาริย์นะ ไอตัวถือ ถือน้ำยาเนี่ยที่เป็นตัวผู้หญิง เป็นหัวใจนะ หัวหัวใจเนี่ยมันก็มันจะทำให้ลำนำเย้ายวนฝั่งเรานะครับ ที่ลำนำยาวยาวนานมากๆนะ มันแทบจะเอาตัวละครเราไปเลยนะ แทบจะไม่หันกลับไปเลย ก็คือมันเป็นฝั่งมันไปแล้ว แล้วก็ตีฝั่งเรา กับไอตัวไอติมนะครับ ที่มีความสามารถคล้ายๆกันนะ ก็คือก๊อปตัวละครเราไปนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะผ่านนะ เพราะว่าเราใบใบมันเยอะมากนะ ใบแล้วก็ซีซีใส่รัวๆนะครับ น่าจะชนะนะ แล้วก็แผนในดีนี้นะครับ หลังจาก ผมปั้นตัวบินดุแม็กแล้วนะ ผมก็จะน่าจะ เก็บรูบี้ยาวๆนะครับ จนกว่าจะ เจ็ดพัน นะ แล้วไปรอคริสต์มาสนะครับ ไม่ก็จันทรานะ เพราะว่าไอทีนี้มันน่าจะขึ้นมาร์ทได้นะ ถ้าคัดตีจริงๆ แต่อาทิตย์นี้มัน เป็นเสาไฟนะ เป็น พี พี เสาเสามันเป็นธาตุไฟนะครับ ทำให้ ตัวบินนี่โดน nerf ไปเยอะเลยนะ ที่เป็นไม่ใช่ธาตุไฟนะ ซึ่งไอดีนี้มีแต่ตัวบินธาตุแสงนะครับ ก็อาจจะโดน nerf ไป อาจจะจบประมาณ ทองสามไม่ก็ทองสองนะ อ่าชนะแล้วนะ ก็ผ่านได้นะ ซึ่งหอผมก็เล่นไปแล้ว ก็เลยไม่ได้เล่นให้ดูนะครับ เล่นเมื่อคืนนะครับ อ่าก็คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ เป็น คลิปมา อ่ารีวิวไคลอสนะ ที่เป็น ร่าง hyper max นะครับ เลือดก็ห้าสิบห้าล้านนะ อาจจะหาเกียร์ช่องกลางดีมาใส่มันนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่มีนะ คือเกียร์ผมค่อนข้างที่จะอ่อนด้อยนะ มีแต่เกียร์แบบพื้นฐานนะ ซึ่งตอนนั้นผมเปิดแต่กบนะครับ เลยไม่ได้เปิดเกียร์นะ แต่อาจจะได้เปิดเกียร์ในอนาคตนะครับ อ่ะมาเปิดมาซิลทิ้งท้ายแล้วกันนะ มาซิลนักเวทเผ่าเอลนะ ตัวนี้ก็เก่งนะครับในหอนะ มันเก่งกับบอสนะ มัน skill มันมีสะท้อนเวทกับสะท้อนกายภาพนะครับ ร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ สิบวินาทีนี่ก็คือค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็ก๊อปเพื่อนนะครับ เป็นก๊อปเพื่อนธรรมดานะ อันนี้ก๊อปเพื่อนบวกนะ แต่ก๊อปแม่นขึ้นนะ ปึ๊บ อ่า ได้โปรก๊อป เค เอส เอ็ม นะ ส่วนตัวนี้ผม เฉยๆกับมันนะ เพิ่มพลังโจมตีไว้เล่นในหอก็ได้นะครับ ไม่ใช่หอสิ ใน วิ่งก็ได้นะ มาบัฟตีป้อมนะครับ ก็ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เป็นคลิป อ่า ผ่านด่านไปในตัวแล้วกันเนาะ แล้วก็อัปเดตดีเป็นตัวเลยแล้วกัน ที่นี้ก็เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอตัวไปฟาร์มต่อละ เจอกันครับ ก็เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าอยากได้คอนเทนต์อะไรก็แนะนำมาได้นะครับ ตอนนี้ผมก็ คิดไม่ออกกันว่าจะทำคอนเทนต์อะไร ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ